สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องดูดวง แล้วย้อนดูตัว ใจกว้างดังมหาสมุทร ราศีธนู ดวงครึ่งปีแรก 2565 คลิปนี้นะคะเป็นการเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ หรือท่านที่เกิดระหว่างวันที่ 16 ธันวาคม ถึงวันที่ 15 มกราคมนะคะ ในปีพุทธศักราช 2565 ค่ะ ชาวราศีธนูทำใจให้กว้างดังมหาสมุทรที่พร้อมจะทุ่มเทเวลาที่จะให้ความรัก ความใส่ใจ เสียสละให้กับคนในครอบครัวทำให้ทุกคนอยู่ร่วมกันอย่างสุขกายสบายใจ แล้วดาวพฤหัสบดี ดาวสุภมงคล ดาวประจำตัวของชาวราศีธนู จะอำนวยพรมาให้ดังที่ใจปรารถนานะคะ ทีนี้เรามาเจาะดูกันในแต่ละเดือนค่ะ มาเริ่มกันที่เดือนมกราคมนะคะ ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกุมภาพันธ์ หากทำในสิ่งที่รัก สนุกในสิ่งที่ทำ โดยเฉพาะจากการแข่งขัน ต่อสู้ในด้านกีฬา เช่น ไม่ว่าจะเป็นขี่ม้า ยิงปืน หรือว่ายิงธนู ที่หากยึดถือกติกาที่กำหนดไว้อย่างเคร่งครัด หรือการติดต่อสัมพันธ์ ใช้สื่อออนไลน์กับต่างประเทศ ไปท่องเที่ยว ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะได้ลาภผล มีชื่อเสียงโด่งดัง รวมถึงอาจได้พบรัก เจอเนื้อคู่ เจอกัลยาณมิตร ที่พร้อมจะเข้ามาช่วยเหลือ สนับสนุนในทุกๆเรื่องอีกด้วยนะคะ มาต่อกันที่เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ เข้าร่วมกลุ่มทำงานเพื่อสังคม สาธารณะอาสาให้มากขึ้น รวมถึงการมีมิตรไมตรีกับเพื่อนบ้าน ญาติพี่น้อง หรือเพื่อนในสถานศึกษา จะทำให้มีผู้ยื่นโอกาสดีๆกลับคืนมา จนได้ทั้งลาภผล มีชื่อเสียงอีกด้วยค่ะ แต่หากจะรับลูกจ้างก็ให้ระมัดระวัง เพราะอาจจะมาปั่นป่วน ก่อความเดือดร้อนได้ในเรื่องของความรักนะคะ เซ็กแอปพิลมีเต็มเปี่ยมค่ะ ที่พร้อมจะดึงดูดเพศตรงข้ามให้เข้ามาพัวพัน ให้ได้รักได้เลือกจนพอใจ แต่หากใครมีคู่ครองอยู่แล้วก็ให้ระวัง แค่รักสนุก แค่หวานเสน่ห์เล่นๆ อาจทำให้รักร้าวได้นะคะ มาต่อกันที่เดือนมีนาคมค่ะ เสนอขายไอเดียที่มาจากจินตนาการ เพ้อฝัน ไม่ว่าจะเป็นงานโฆษณา นายหน้าที่ดิน สิ่งปลูกสร้างต่างๆ รวมถึงนิยายแฟนตาซี ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดีที่จะสำเร็จ มีลาภผลอย่างที่หวัง แต่หากมีนัดสำคัญในเรื่องของเงินเงินทองทอง ก็อย่าประมาทนะคะ เพราะจนถึงกลางเดือนอาจถูกบอกเลื่อน หรือบอกปฏิเสธที่จะจ่ายเงินได้ ในเรื่องของความรัก ให้ใส่ใจคนรักคู่ครองให้มากกว่าเรื่องสังคม สังสรรค์มิตรสหาย อาจทำให้รักราบรื่นได้ค่ะ มาถึงเดือนเมษายนนะคะ จากการทุ่มเททำงานอย่างเสียสละให้กับสังคม หรือกับองค์กร ก็จะอยู่ในเกณฑ์ดี ที่จะได้รับโอกาสดีๆกลับคืนมา หากเป็นพนักงานลูกจ้าง อาจได้โยกย้าย เลื่อนตำแหน่ง ปรับเงินเดือน แต่ให้ระมัดระวังเรื่องของสุขภาพ ทั้งของตัวเอง หรือคนใกล้ตัว อาจทำให้ต้องใช้จ่ายเงินจำนวนมาก ส่วนเรื่องของความรักค่ะหากพบเจอคนถูกใจก็ให้ตรวจสอบให้ดีๆ เพราะเขาหรือเธอคนนั้นอาจมาพร้อมกับหนี้สินรุงรังนะคะ มาถึงเดือนพฤษภาคมค่ะ ขยันที่จะติดต่อสื่อสารที่แสดงให้เห็นถึงความจริงจัง จริงใจให้มากขึ้น โดยเฉพาะที่เป็นงานค้าขาย บริการนายหน้าตัวแทน จนถึงกลางเดือนมิถุนายน ก็จะมีโอกาสที่จะหาลาภผลได้อย่างต่อเนื่องแต่หากใครคิดอยากจะรวยทางลัด ก็ให้ระวังได้มากเสียหมดนะคะ ส่วนเรื่องความรักค่ะ รักใหม่ การเริ่มต้นครั้งใหม่ จะทำให้ชีวิตสดใส แต่ก็ควรยั้งใจ มีสติให้มากๆ เพราะหากรักหลงไหลคลั่งไคล้ อาจจะเจ็บไปอีกนานเลยนะคะ และแล้วก็มาส่งท้ายกันที่เดือนมิถุนายนค่ะหากคิดจะหารายได้อย่างเสี่ยงๆ หรือด้วยวิธีการที่ไม่สุจริต ก็ให้พิจารณาให้รอบคอบ หรือหลีกเลี่ยงไปเลยนะคะ เพราะว่ามีเกณฑ์เสี่ยงที่จะสูญเสียมากกว่า ใครว่างงาน หากรีบหางาน สมัครงาน ก็จะมีโอกาสมากขึ้น แต่หากเป็นนายจ้างที่จะให้งานสำคัญกับพนักงาน ก็ให้ระวังว่าอาจเจอคนที่ดีแต่พูด ส่วนเรื่องของความรักค่ะจะมาจากงานภารกิจที่ทำร่วมกัน อาจจะทำให้พบรัก เจอเนื้อคู่ที่พร้อมจะร่วมเรียงเคียงคู่กันไปนะคะ เอาละค่ะ และนี่ก็คือทั้งหมดทั้งมวลของเปิดดวงครึ่งปีแรกสำหรับท่านที่เกิดในราศีธนูค่ะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นคลิปเรื่องราวดีๆอะไรนั้น มาคอยติดตามรับชมกันได้นะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ